สวัสดีครับผม มาพบกับผมที่ช่องแมงดานาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มะขามมาต้นหนึ่งนะครับเนี่ยเอามาลงกระถางใหม่แล้วครับ กระถาง ทำไว้หลายวันแล้ว อันนี้ชุดใหญ่ครับ ถังใหญ่ จะมาดัดเลยครับเนี่ย นี่ครับ ไปเอามาเมื่อตะกี้เนี่ย ต้นมะขามครับผม น่าจะอายุ เยอะแล้วครับเนี่ย สูงยาว 60 เซนน่าจะได้ครับ เอาละครับ ก็มาดูการดัดกันเลยนะครับ ดัดตามใจเราครับผม ดัดคดคดงองอ ตามใจเราครับ นี่ครับ ดัดไป กระถางใหม่ เริ่มใช้แล้วครับกระถางใหม่ ทำ ไว้ถังใหญ่มี2 ใบ ถังเล็ก ได้4 ใบ 5 ใบครับผม ถังใหญ่มี3ถังเล็กมี4เดี๋ยวจะเอาให้ชมครับ ดัดไปครับ ดัดไป ดัดไปเรื่อยๆครับ ไปได้มาจากป้ายรถสองแถวเขาเนี่ย ไปนั่ง เมื่อตอนประมาณสักบ่ายสาม ฝนตกไปนั่ง ที่ รอรถผู้โดยสารสองแถวครับ มองไปมองมาอ้าวมีมะขาม 4-5 ต้น เลยเอามา2 ต้นก่อน เดี๋ยวค่อยไปเอาทีหลัง อีกสัก 4-5 ต้นครับ แต่นั้นต้นเล็กกว่านี้ นี่ครับ ดัดแค่นี้ครับผม เดี๋ยวจะตัดทดยอดเลย ครับผม ลุยดินใหม่เลย เดี๋ยวจะตัดยอดทดยอดเลยครับ ครีม ใช้ครีมตัวนี้ครับ ตัดไปครับผม ตัด เขาเรียกว่าทดยอด ตัดทด มาดัดกันเลยนะครับ เอาทรงอะไรดีทรงตามใจฉันครับ เอาลิใบสักหน่อยดีกว่าลิใบก่อนค่อยดัด หักรีบใบก่อน เขาบอกว่าถ้าไม่รีบใบ มะขามจะคายอะไรคายน้ำ คายน้ำแล้วก็จะเด็ดครับ ก็ทำตามเขา เขาบอกว่า ต้องสวมแมสนะครับเนี่ยตอนนี้โอ้โหโควิด น่ากลัวครับผม จะออกจากบ้านกันไม่ได้แล้ว โควิด ระบาดหนักเลย จะไปไหนมาไหนก็อย่าลืมสวมแมสกันนะครับ ดูแล ตัวท่านเองนะครับ ไม่มีใครมา ช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะครับ จะคอยฉีดยาก็ สมัคร แอปโน้นแอปนี้ ไม่สามารถเข้าถึงได้ครับผม ก็ต้อง ระวังกันเราเองนะครับสวมแมส เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเวลาไปไหน มาไหน ดูแลตัว เราเองครับ มาเข้าเรื่องการดัดมะขามดีกว่าครับ โควิดก็ปล่อยไป กับโควิดดัดมะขามก็อยู่กับการดัดมะขามนะครับ นี่ครับ ใช้ลวด 2.5 นะครับเนี่ยลวดดัดบอนไซ สั่งมาจากร้านแอนบอนไซ รู้สึกว่าจะโคราชนะครับ สั่งปุ๊บ รุ่งขึ้นจัดส่งเลยครับ เร็วทันใจครับ ร้านแอนบอนไซครับ เดี๋ยวจะสั่งต่ออีกสัก อย่างละ 2-3 ม้วนนะครับเนี่ยดัดเลยครับ ส่งตามใจฉันครับ ดัด มะขามเหนียวอยู่แล้วครับดัดไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ก็ค่อยๆนวดไป ดัดแรงก็เดี๋ยวก็เกิดหักขึ้นมา เสียดายอีก นะครับ ดัด ทรงตามใจฉันครับ ดัดไป วันนี้มาสองต้นนะครับเดี๋ยวจะเอา ดัดต้นนี้เสร็จแล้วจะเอามาขึ้นให้ชมอีกต้นเล็กกว่าครับ ต้นเล็กกว่านี้หน่อย อ้าวดัดไปดัดไปเรื่อยๆครับ หมุน ดัดไปครับผม กระถางทำเองได้ใช้แล้วนะครับ ได้ใช้แล้วครับทำเอง จะทำไปเรื่อยๆครับจะทำชุดนี้สัก เนี่ยจะทำชุดนี้สัก30 ใบเอาใส่ต้นมะขามครับ ทำเองนะครับเนี่ยทำเอง มาดูครับ กล้องรู้สึกว่าจะสูงไปหน่อย เดี๋ยวปรับกล้องให้เห็นเต็มใบดีกว่า โอเค นี่ครับนี่ครับ เนี่ยทำเองครับ ไม่ต้องไปซื้อครับ ถังพลาสติก20-30 บาท อันนี้ต้นทุน10 กว่าบาท ค่าแรงไม่ต้องไปคิด ครับผม เนี่ย ดัดทรงตามใจฉันครับ นี่เสร็จแล้วครับ เนี่ย กดดินหน่อย เดี๋ยวรดน้ำ เอาไว้ในร่ม ก่อนยังไม่เอาออกแดดครับผม นี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย เสร็จแล้วครับ กระถางทำเองนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาให้ชมไหมครับ ครับชุดนี้มี2 ใบครับผมเนี่ย2 ใบ 3 ใบ 3 ใบใส่ต้นโพ ต้นไทรต้นกลาง ใบต้น นี่ครับ อันนี้เป็นรูปใบไม้ด้วยนะครับเนี่ยเอาใบไม้ใส่เนี่ยเป็นใบไม้ เนี่ย ใส่สองข้างเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้สองข้างนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นใบมะละกอ ใบมะละกอ ใส่แต่ใบนี้ไม่ได้ใส่ครับ นะครับเอาให้ชมแล้วนะครับเนี่ยทำเองครับ ครับ ตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยว เอาตัวนี้อันนี้ก็กระถางใหม่ครับเนี่ย นี่ครับ นี่กระถางใหม่ นี่ครับเนี่ย ทำเองครับ ใช้แก้วพลาสติกทำพิมพ์ครับเนี่ยใช้แก้วพลาสติกเนี่ยทำพิมพ์ อันนี้ก็มี4ใบครับ มี4ใบ นี่ครับนี่ใส่ต้นโพแล้วครับเนี่ย ต้นโพอันนี้นั่นใส่โพแล้วครับ เนี่ย อันนี้หล่อเสร็จแล้วครับแต่ยังไม่ได้เอาออก พลาสติกยังไม่ได้เอาออกพรุ่งนี้จะเอาออกครับพลาสติก เนี่ย พรุ่งนี้เอาพลาสติกออก นี่ครับ นี่ครับ พรุ่งนี้เอาพลาสติกออก ก็จะมี4ใบ5ใบวันนั้น เอา พลาสติก เนี่ยเอาข้างนอกออกก่อน สวยนะใบเนี้ยแต่เรียบร้อยเอาพลาสติกข้างนอกออก แต่ข้างในยังไม่ได้เอาออก พอดึงข้างใน ป้อง แตกเลยครับเนี่ยแตกเลย เสียดาย ครับผม ค่อยๆทำไปแล้วก็ดีเองครับ ของอะไรค่อยๆไปค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบร้อนครับ เอาละครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงช่วงโควิดนี้ก็อย่าลืมสับข่าสับตะไคร้เอาไว้ต้มยำกินน้ำกระชายกินน้ำข่าน้ำมะกรูดน้ำกระชายน้ำมะนาวที่เป็นสมุนไพรไทยเราครับกินได้หมดครับ ต้านไวรัสโควิดครับ จะคอยไอ้อะไรอะ แอสตราเซเนกา ไม่ต้องไปคอยแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ เห็นไหมครับที่เขาไปออกันที่อะไรอ่ะได้ดูทีวีไหมครับคนเป็น น่ากลัว ครับผม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม